วิเคราะห์บอล by เบนเทนล้มโต๊ะ Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลที่น่าลงทุนในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าอยู่ในศึกการแข่งขันพรีเมียร์ลีกประจำวันเสาร์ที่ 6 เมษายน 2567 นะครับ มีมาฝากกันทั้งหมด 7 คู่ คู่แรกเนี่ยคริสตัลพาเลซครับจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวิลล่าพบเบรนท์ฟอร์ด เอเวอร์ตันเจอเบิร์นลี่ย์ฟูแล่มเจอนิวคาสเซิ่ลลูตันทาวน์เจอบอร์นมัธวูล์ฟแฮมป์ตันเจอเวสต์แฮมปิดท้ายด้วยไบรตันพบกับอาร์เซนอลคู่แรกครับเราไปลุยกันที่คริสตัลพาเลซนะครับ วันนี้สถิติที่เจอกัน 4 เกมหลังสุดซิตี้ชนะ 2 ฤดูกาลที่แล้ว 2 เกมครับซิตี้ชนะทั้งเหย้าและเยือนครับส่วนเกมล่าสุดเสมอกัน 2-2 ที่บ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลงานเกมล่าสุดซิตี้ถล่มวิลล่าไป 4-1 นะครับส่วนพาเลซบุกไปแพ้บอร์นมัธ 0-1 มาต่อกันที่ในเรื่องของอันดับในตารางตอนนี้ครับ พาเลซรั้งอันดับ 14 นะครับมี 30 แต้มจาก 30 นัดส่วนซิตี้ลุ้นแชมป์นะครับเมื่อ รอบที่แล้วนะครับพวกเขาก็เก็บ 3 แต้มสำคัญได้วันนี้ถ้าชนะนะครับซิตี้จะขึ้นนำ จ่าฝูงร่วมกับลิเวอร์พูลแต่ว่าแข่งมากกว่า 1 เกมนะครับส่วนอาร์เซนอลจะจบลงเอยอย่างไรเนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันเพราะว่าเตะคู่สุดท้ายดังนั้นเนี่ยความกดดันนะครับจะตกไปอยู่ที่อาร์เซนอลและส่วนพาเลซครับคะแนนยังไม่รอดตกชั้นเพราะว่ายังค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงอยู่ตาม มีคะแนนเนี่ยนำพื้นที่รอดตกชั้นอยู่แค่ 8 แต้มเพราะว่ายังเหลือการแข่งขันอีกทั้งหมด 8 เกมยังไงก็ต้อง keep ให้ได้ 40 แต้มเป็นอย่างน้อยนะครับสำหรับคริสตัลพาเลซ line up ครับโอ้โหต้องบอกว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาช่วงหลังนี่ปวดหัวกับปัญหานักเตะบาดเจ็บแต่วันนี้เนี่ยได้เควินเดอบรอยน์นำทัพร่วมกับฟิลโฟเดนนะครับเพิ่งซัดแฮตทริกไปในเกมที่แล้วเชริบิโดคูนะครับบริบาลฮาแลนด์คู่กลางเป็นโรดี้กับมาติอุสนูเนสมิดฟิลด์ตัวรับขอไปครับเซนเตอร์รับ 2 ตัวเป็นมานูเอลกันยี่กับเวดิอัสแบ็กซ้ายเป็นจิออริโอทางขวาเป็นลิโก้เลวิสและผู้รักษาประตูเป็นเซฟานโอเตกาพาเรส 3-4-3 เล่นฟูลแบ็กนะครับทาริกมิเชลกับดานิเอลมูนอสส่วนแนวรับ 3 ตัวโจคิมอันเดอร์เซนโจเอลวาร์ดเจฟสันเริ่มมาคู่กลางเป็นวิวฮิลกับอดัมวอลตัน 3 ตัวในแนวรุกมีมาเตต้าเจเดอายิวเอเบริชีอีเซ่นะครับแล้วก็ดีนเฮนเดอร์สันวันนี้เรทราคาเปิดมาลูกครึ่งลบ10ผมมองว่าซิตี้ก็น่าจะทำได้แค่เพียงเบียดชนะแล้วก็วันนี้ผมมองว่าพาเลซเนี่ย ค่อนข้างที่จะสู้กับซิตี้ได้อย่างสนุกนะเพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยเล่นที่บ้านของซิตี้เสมอ 2-2 แบบสู้ได้นะครับแล้วก็เกือบที่จะชนะด้วยซ้ำวันนี้เล่นในบ้านผมมองว่าพวกเขาเองน่าจะต้องเน้นเป็นพิเศษลูกทีมของโอลิเวอร์กาสเนอร์น่าจะสร้างปัญหาให้กับเป๊ป กวาร์ดิโอลาในซีซั่นนี้ได้เยอะเหมือนกันครับไปต่อกันที่สิงห์ผงาดสิงห์พยองเกมที่แล้วเละเทะครับแพ้ ซิตี้มา 4-1 วันนี้เจอกับเบรนท์ฟอร์ด 4 เกมหลังซิตี้วิลล่าชนะ 2 นะครับเกมล่าสุดเนี่ยไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดชนะ 2-1 ส่วนปีที่แล้วนะครับเล่นในบ้านถล่มไป 4-0 แล้วก็เสมอ 1-1 แล้วล่าสุดของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเสมอกับไบรตัน 0-0 ต้องบอกว่าผลงานช่วงหลังเบรนท์ฟอร์ดไม่ค่อยดีเลยนะครับไม่ชนะใครมาแล้วทั้งหมด 8 เกมติดต่อกันนะครับส่วนในฝั่งของวิลล่าเนี่ยฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะนะครับสลับกันไปก็มาว่ากันที่อันดับตารางเบรนท์ฟอร์ดนำลูตันอยู่ 6 แต้มไม่ปลอดภัยเช่นเดียวกันกับพาเลซแหละนะครับส่วน ในฝั่งของวิลล่าเนี่ยโอ้โหตอนนี้โดนสเปอร์ไล่จี้มาแล้วนะครับเหลือแค่ 2 แต้มแล้วก็แข่งมากกว่าสเปอร์ 1 เกมอีกถ้าวันนี้พลาดท่าเก็บได้แค่แต้มเดียวแล้วเกมหน้าสเปอร์เก็บได้ 2 เกมที่เหลือ พื้นที่ฟุตบอลยุโรป จะเป็นของสเปอร์ทันทีครับ มาดูกันที่ line up นะครับทีมของอูไนเอเมรี่วันนี้ 4-4-1-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นเอเมริโนมาร์ติเนสนะครับเซนเตอร์เปาตอเรสกับเดียโก้คาร์ลอสแบ็กซ้ายเป็นอเล็กโมริโนแบ็กขวาเป็นนันซี่คอนซ่านะครับตรงกลางเป็นดักลาสหลุยกับจอห์นแม็กกินทางซ้ายเป็นยูริเทนมองทางขวาเป็นลีออนไบลี่หน้าตรงกลางหน้าต่ำนะครับเป็นมอร์แกนโรเจอร์หน้าเป้าเป็นเจ้าหนูดูแลนนะครับ ส่วน โทมัสแฟรงค์นะครับที่ผลงานออกทะเลอีกแล้วนะครับก็เจอกับมาร์คเฟกเคน ขออภัยครับผู้รักษาประตูมาร์คเฟกเคนเซนเตอร์ 3 ตัวมีคริสโตเฟอร์เอเยอร์นาธานคอรินซังกาตรงกลางมีเจเนสนะครับโอเยกาเจนเซนแล้วก็ซิโอริกุรอนกับมาริโอสเลฟเป็นฟูลแบ็กทางซ้ายและขวาหน้าคู่เป็นอีวานโทนี่กับไบอันเอมเบลโมคู่นี้เจอกันทีไรเนี่ยวิลล่าไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็เล่นในบ้านมีสถิติที่ค่อนข้างดีเลยราคาเปิดมาครึ่งครบลูกคู่นี้ครับวิลล่าเดิมพันสูงอ่ะก็คือถ้าคุณยังต้องการรักษา top four เกมนี้ก็ต้อง 3 แต้มเท่านั้นส่วนเบรนท์ฟอร์ดผมมองว่าฟอร์มช่วงหลังไม่ดีนะมาเปิดแรกเปิดหน้าสู้กับวิลล่าที่ speed เกมเร็วๆเนี่ยอาจจะโดนเข้าได้นะครับ มาต่อกันที่เอเวอร์ตันกับเบิร์นลี่ครับ4เกมหลังเบิร์นลี่ชนะ1เอเวอร์ตันชนะ2ในลีกเกมแรกเอเวอร์ตันบุกไปตบมาก่อน 2-0 ผลงาน5เกมหลังนะครับลูกทีมของ ชอนไดเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอนิวคาสเซิลในเกมล่าสุดแล้วก็แพ้3เกมติดต่อกันนะครับเสมอกับไบรตันส่วน5เกมหลังนะครับลูกทีมในฝั่งของผมลืมชื่อแล้ว แวนซองกอมพานีนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่า5เกมหลังเนี่ย ชนะเกมหนึ่งเสมอ3แล้วก็แพ้แค่เกมเดียว4เกมหลังไม่แพ้ใครเลยแล้วก็ยิงคู่แข่งได้ทุกนัดค่อนข้างที่จะ เซอร์ไพรส์เหมือนกันสำหรับเบอร์ลี่ที่กำลังหนีตายนะครับอันดับของเบอร์ลี่ตอนนี้19แต้มนะครับยังตามหลังในฝั่งของฟอเรสต์อยู่6คะแนนในทางทฤษฎีเป็นไปได้ที่เขาจะรอดตกชั้นนะครับแต่ในทางปฏิบัติค่อนข้างที่จะเหนื่อยเพราะว่าต้องเก็บใช้ให้ได้อีกอย่างน้อยเนี่ย3เกมเป็นอย่างต่ำส่วนเอเวอร์ตัน วันนี้มี26แต้มกับการหนีตกชั้นนะครับ30นัด ก็ถือว่าเอเวอร์ตันเหนื่อยเหมือนกันในบ้านวันนี้ครับเจอกับเบอร์ลี่ที่ฟอร์มดีเหลือเกินมาดูที่ระบบการเล่นครับผู้มาเยือนเบอร์ลี่ 4-4-2 ผู้รักษาประตูเป็นมูริกเซนเตอร์ดาราโอเชกับแม็กซิเมนเอสทีฟนะครับขออภัยวินทินโยและก็โรเรนแอ็กซิงยองคู่กลางเป็นแซนเดอร์เบอร์เก้นะครับกับจอสคาเรนทางซ้ายเป็นวิลสันออโดเบิร์ตทางขวาเป็นเจคอบเบอร์ลาเซนและคู่หน้าเลฟอสเตอร์กับเดวิสดาโตโฟฟาน่าส่วนเอเวอร์ตัน 4-4-1-1 ครับนำทัพโดยโดมินิกคาร์เวิร์ตเลวินแล้วก็อดูเยดูคิเร่ ผู้รักษาประตูเป็นพิกฟอร์ดครับเซนเตอร์ 2 ตัวเป็นเครัสเบสเวตกับเจมส์ทาคอฟสกี้แบ็คขวาเป็นซุตโคแมนแบ็คซ้ายเป็นไมโกเรนโกคู่กลางเป็นกุยเย่กับเจมส์กัสเนอร์ปีกซ้ายดไวท์แบ็กนิวครับปีกขวาเป็นแอชลีย์ยังวันนี้เอเวอร์ตัน หนีตายอ่ะครึ่งครบลูกก็ สถานการณ์คล้ายๆกับวิลล่านะที่ต้องบีบให้ชนะคือ ถ้าชนะเนี่ยก็ต้องบอกว่าคะแนนของเอเวอร์ตันเนี่ยจะหนีห่างโซนตกชั้นขึ้นไปอีกนะครับแต่ถ้าวันนี้เบิร์นลี่แพ้แล้วก็ต้องบอกว่าน่าจะเหนื่อยไปอีกขั้นหนึ่งแหละนะครับเพราะว่าตามหลังลูตันอยู่3แต้มด้วยแล้วถ้าวันนี้แพ้อีกก็ทำให้อันดับมันไม่ขยับแต้มไม่ขยับก็เหนื่อยครับส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยก็ไม่ปลอดภัยนะครับถ้าวันนี้มีแค่1แต้มเนี่ย ถือว่าเหนื่อยผมมองว่าวันนี้เอเวอร์ตันน่าจะต้องเน้นนะครับเล่นในบ้านเจอกับเบิร์นลี่คู่แข่งที่ไม่ได้เก่งกว่าแล้วก็ต้องบอกว่าพวกเขาเองก็มีศักยภาพมากพอในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็เล่นได้ดีนะครับทั้งเจมส์กัสเนอร์แอชลีย์ยังและไวท์แม็กนิวเกมวันนั้นเนี่ยถือว่าโชว์ฟอร์มกันได้อย่างสุดยอดครับเก็บ1แต้มสำคัญออกจากถิ่นของเซนต์เจมส์ปาร์คมาได้ก็มองว่าวันนี้ในบ้านพวกเขาน่าจะมีอย่างน้อย3แต้มเป็นทุนนะครับ ส่วนฟูแล่มนะครับเจ้าสัวน้อยเจอกับนิวคาสเซิล4เกมหลังสุดบอลแพ้ทางสุดๆครับนิวคาสเซิลชนะ4เกมรวดแล้วก็ในเอฟเอคัพปีนี้เนี่ยนิวคาสเซิลเพิ่งจะบุกมาชนะด้วยนะครับ2-0ส่วนในลีกในเกมแรกนิวคาสเซิลถล่มไป 3-0 ครับผลงาน5เกมหลังไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่ทั้งคู่แหละนะครับนิวคาสเซิลชนะ2แพ้2เสมอ1เกมล่าสุดที่เจอกับเอเวอร์ตันส่วนฟูแล่มเนี่ยออกไปแพ้ฟอเรสต์แบบหมดรูปเลยนะครับ 3-1 ก็ต้องยอมรับว่าฟอเรสต์ในบ้านค่อนข้างโหดนะครับแต่ว่าฟูแล่มเกมเยือนเสมอกับเชฟฟิลด์3-3 ในบ้านตบสเปอร์ 3-0 ในบ้านตบไบรตัน 3-0 แล้วก็บุกไปแพ้วูฟ2-1ครับมาดูกันที่อันดับตารางตอนนี้ฟูแล่ม39 แต้มต้องการ101แต้มนะครับเพื่อการันตีการอยู่รอดผมคิดว่าฟูแล่มไม่น่าพลาดนะครับส่วนนิวคาสเซิลตามหลังพื้นที่ฟุตบอลยุโรปอยู่13 แต้มกับอีก9อีก8เกมที่เหลือก็เหนื่อยอยู่นะครับสำหรับนิวคาสเซิลในซีซั่นนี้ของเอ็ดดี้ฮาวครับมาดูกันที่ line up ครับวันนี้ฟูแล่ม full team ครับนำทัพโดยโรดิโก มูเนสนะครับอังเดสเปเรล่าอเล็กอิโวบี้วิลเลียนคู่กลางเป็นทอมแคนนี่กับชาวปริญญาเซนเตอร์มี คาวินบาซี่กับทอซินนะครับอาดาราบิโอโยแบ็คขวาเป็นทิโมธีแคททินี่ครับทางซ้ายเป็นแอนโทนีโรบินสันผู้รักษาประตูเป็นแบนเลโน นิวคาสเซิลครับ4-3-3นำทัพโดยอีซักนะครับแอนโทนีกอร์ดอนเจคอบเมอร์ฟี่บูโน่กิมไลท์โจวิลร็อกชอลองซาฟนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นมาตินดูบราก้าเซนเตอร์มีฟาเบนชอกับแดนเบิร์นเป็นแนวรับแบ็กซ้ายเลวิทฮอลแบ็กขวาเอมิลคราฟราคาล่าสุด อย่างที่เรารู้กันนะครับนิวคาสเซิลช่วงหลังแปลกๆแล้วก็เล่นไม่ได้ดีด้วยเจอกับฟูแล่มที่ในบ้านตบทั้งสเปอร์ตบทั้งไบรตันมาแล้ววันนี้ rate ราคาค่อนข้างน่าสนใจครับฟูแล่มต่อเสมอผมมองว่าวันนี้เจ้าบ้านฟูแล่มพวกเขามีโอกาสที่จะคว่ำสันติกาโดนิวคาสเซิลแบบขาดลอยด้วยสกอร์ 2-3 ประตูต่อ 0ครับเน้นๆหน่อยถ้าฟูแล่มคมนะผมมองว่าวันนี้นิวคาสเซิลเหนื่อยครับราคาแบบนี้ไม่น่าชนะฟูแล่มได้ มาดูอีกคู่บิ๊กแมตช์ครับลูตันกับบอร์นมัธเจอกัน 3 เกมหลังเนี่ยยิงกันถล่มทลายนะครับนัดล่าสุดก็เป็นบอร์นมัธเฉือนไป 4-3 ในแชมเปี้ยนชิพเคยเจอกัน 2 เกมครับบ้านใครบ้านมันเลยนะครับบอร์นมัธชนะ 2-1 ลูตันชนะ 3-2 ผลงาน 5 เกมหลังสุดต่างราวฟ้ากับเหวครับบอร์นมัธชนะ 4 เสมอแค่เกมเดียวครับเรียกได้ว่าฟอร์มดีสุดๆและล่าสุดก็ตบพาเลซตบเอเวอร์ตันตบลูตันนะครับแล้วก็เสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็ชนะเบิร์นลี่ย์ส่วนลูตันเนี่ยแพ้ไป 3 เกมเสมอ2นะครับเสมอกับฟอเรสต์และก็เสมอกับคริสตัลพาเลซส่วน 3 เกมหลังเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาแพ้กับทีมใหญ่อย่าง ท็อตแนมสเปอร์ 2-1 นะครับแล้วก็แพ้กับอาร์เซนอล 0-2 2 เกมหลังแพ้แบบสู้ได้อะนะครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้าน ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับ9เกมหลัง10เกมหลังเนี่ยไม่ชนะเคยเลยครับลูตัน ส่วนอันดับตารางตอนนี้ลูตันมี22แต้มอย่างที่ว่านะครับถ้าชนะพวกเขาจะมี25เท่ากับฟอเรสต์แล้วก็โยนความกดดันไปให้เอเวอร์ตันและก็เบรนท์ฟอร์ดทันทีส่วนบอร์นมัธก็รอดตกชั้นแล้วนะครับ40แต้มไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับในซีซั่นนี้ line up ในฝั่งของลูตันนะครับแผนเดิมวันนี้ 3-4-2-1 นำทัพโดยนะครับคราตันมอริสผู้รักษาประตูเป็นโทมัสคามินสกี้ครับเซนเตอร์3ตัวเป็นคาโบเร่ดอเรนเมงกี้ ไดกิฮาชิโอกะนะครับคู่มิดฟิลด์เป็นลอสบาร์คลีย์กับดูดักเอ็มพันซูทางซ้ายเป็นอัลฟี่ดอสตี้กับเฟสโอเยดินมานะครับในลูกอีก2ตัวเป็นช่องแล้วก็จอร์เดนคลาร์กส่วนบอลมัดนำทัพโดยโดมินิกโซลังเก้นะครับเซนเตอร์ตรงกลางแนวลูก2ตัวนะครับไอ้3ตัวเป็นจัสตินไคเวิร์ดปีกขวานะครับเป็นซีเมนโยปีกซ้ายเป็นทวิเนียแล้วก็มิดฟิลด์เป็นไลอันคิสตี้กับเลวิสคุกเซนเตอร์ฮาร์ฟเป็นซาบันยี่นะครับกับรอยเคนรี่ทางซ้ายเป็นมิลอสเคอร์คิสทางขวาเป็นดัมสมิธและผู้รักษาประตูเป็นเนโต้ราคาล่าสุดบอลผ่านต่อครึ่งลบ10ก็ตามราคานะครับลูกทีมของแอนโทนีริโอราต่อเพราะว่าตัวผู้เล่นดีกว่าแล้วก็ต่อว่าฟอร์มดีกว่านะครับครึ่งลูกแบบนี้ก็ต้องกระโดดไปที่ลูตันนะฮะผมมองว่าลูตันไม่แพ้กับ rate แบบนี้นะครับแล้วก็มองว่าไม่ชนะใครมา10เกมอาจจะเป็นเกมแรกที่พวกเขาหนีตายสำเร็จด้วยการเปิดบ้านคว่ำบอลหมัด คู่นี้สกอร์สูงน่าเล่นนะครับไม่มีเกมรับให้ได้ดูแน่นอนใส่กันตลอด90นาทีอยู่สูงเต็มเวลาพ่วงเอาไว้นะครับแล้วก็ลองไปที่ลูตันวูฟนะครับเจอกับเวสต์แฮม4เกมหลังเวสต์แฮมชนะ3แล้วก็วูฟชนะ1ไอ้วูฟนะครับวูฟชนะเนี่ยฤดูกาลที่แล้วนะในบ้าน 1-0 แล้วก็เวสต์แฮมชนะในบ้าน 2-0 ครับส่วนปีนี้ซีซั่นนี้เกมแรกเวสต์แฮมถล่มไป3แก่น ผลงาน5เกมหลังวูฟชนะแค่เกมเดียวนะครับที่เปิดบ้านชนะฟูแล่มนอกนั้นแพ้โคเวนที่ในเอฟเอครับบุกไปแพ้นิวครับแพ้วิลล่าเกมล่าสุดเสมอกับเบิร์นลี่ 1-1 ส่วนเวสต์แฮมเนี่ยนัดล่าสุดเล่นในบ้านลอนดอนดาร์บี้กับสเปอร์เสมอ 1-1 นะครับบุกไปแพ้นิวคาสเซิล 4-3 แล้วก็เสมอกับวิลล่า 1-1 ครับชนะไฟบวก 5-0 เสมอเบิร์นลี่ 0 อันดับตารางตอนนี้เวสต์แฮมรั้งอันดับที่ 7 นะครับห่างไกลจากพื้นที่ฟุตบอลยุโรปอยู่ 12 แต้ม ส่วนวูฟก็รอตกชั้นแล้วนะครับปีนี้ต้องดูว่าจะจบที่เท่าไหร่ จะแซงเชลซีทันไหมนะส่วน line up นะครับแกรี่โอนิลมาในระบบ 3-4-3 ใช้ฟูลแบ็กเนลสันเซมิโดกับแมตต์ดอร์ตี้คู่กลางเป็นชาวโกเมสกับมาริโอเรมิน่านะครับมีแม็กคิวแมนซานติโกบูอิโนโตตี้โกเมสนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นโคเซซาแนวรุกมีมัตุสคุนฮาพาโบซาเบีย แล้วก็ไรอันอัสนูรินะครับส่วนเวสต์แฮมเดวิสมอยนะครับ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นลูคัสฟาเบียนสกี้เซนเตอร์ 2 ตัวเป็นคอนสแตนซินอส มาราโพนอสนะครับคู่กับเคอร์ซูมาแบ็กซ้ายเอเมอร์สันพาเมรี่แบ็กขวาวาลาเดเมียคูฟาวตรงกลางทอมัสคูเซกกับเอสันอัลเวเรสมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นลูคัสฟาเกต้าปีกซ้ายโมเมดคุนดาร์ปีกขวาจอร์ดบาเวนและหน้าเป้าเป็นมิคาเอลอันโตนิโอราคาล่าสุดวูฟต่อเสมอคู่ที่ผมชอบเวสต์แฮมนะครับมองว่าเวสต์แฮมเกมล่าสุด 2 เกมล่าสุดที่เจอกับสเปอร์แล้วก็ที่แพ้นิวเนี่ยเล่นดีแต่แค่ว่าไม่นิ่งวันนี้มาเจอกับวูฟที่ฟอร์มไม่ได้ใส่สักเท่าไหร่เลยผมก็เชื่อว่าวันนี้เวสต์แฮมมีโอกาสบุกมาพลิกชนะนะครับด้วยสกอร์2-0หรือไม่ก็ 2-1 ครับ ไบรตันเจออาร์เซนอล4เกมหลังไบรตันชนะ2อาร์เซนอลชนะ2เกมล่าสุดในลีกอาร์เซนอลชนะ 2-0 ปีที่แล้วเป็นวันเกมเยือนนะครับเล่นที่นี่แหละอาร์เซนอลบุกมาถล่มไป 4-2 แล้วก็เป็นไบรตันครับบุกไปถล่มคืน 3-0 เป็นบอลทีมเยือนนะจริงๆคู่นี้แต่ว่าปีนี้เกมแรกอาร์เซนอลตกไปก่อน2เกม 2-0 5 เกมหลังสุดนะครับอาร์เซนอลชนะ 4 เสมอแค่เกมเดียวคือเกมที่บุกไปเสมอแมนซิตี้ล่าสุดก็ตบลูตันส่วนไบรตัน2เกมหลังไม่ดีเลยนะครับเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็บุกไปแพ้ลิเวอร์พูลแบบสุดมันก่อนหน้านี้ชนะโรม่า 1-0 แล้วก็ชนะฟอเรสต์ 1-0 นะครับแพ้ให้กับโรม่าในเกมเยือน4-0 อันดับในตารางนะครับอาร์เซนอลลุ้นแชมป์ กับลิเวอร์พูลส่วนไบรตันก็ตามหลังพื้นที่ยุโรปอยู่15 แต้มเหนื่อยเหมือนกัน นะครับ14 แต้มสำหรับไบรตันถ้าจะติด top 5 top 6 นะครับ มาดูครับลูกทีมของโรเบโตเดเซอร์บี้นะครับนัดก่อนก็เกือบจะคว่ำเบรนท์ฟอร์ดได้แต่ว่าไม่คมครับวันนี้แนวรับ 4 ตัวเลวิสดังชอนพาวานเทกกี้ทาริกแลมตี้นะครับเพอร์วิสเอตูพินันผู้รักษาประตูเป็นจอนเป็นเจสันสติลรีนะครับเซนเตอร์ตรงกลาง 2 ตัวเป็นคาร์ลอสบาเรบ้ากับปาสกาลกอฟมีคือตัวลุกเป็นจูริโอเอนซิโซนะครับปีกซ้ายเป็นซีมองอานิงกรากับปีกขวาเป็นฟาคุนโดโบนานอสเต้หน้าเป้าเป็นแดนนี่เวลเบกอาร์เซนอล 4-3-3 เดวิดรายานะครับวิลเลียมซิบากับแกเบรียลมาการเรสช่วงหลังผลงานดีเหลือเกินนะครับเจคอบเควิเออร์นะครับเบนจามินไวท์ตรงกลางมีจอร์จินโยดิแคนไรท์มาติโนเดกาดและ3ลูกก็เป็นไคฮาเวสแคปเปนเนลี่บูโยซาก้าวันนี้อาร์เซนอลต่อ 1 ลูก ราคาวัดใจอ่ะนะครับต่อแบบอาจจะเบียดเบียดอาจจะไม่ได้ไล่ถล่มขนาดนั้นเพราะว่าไบรตันในบ้านมันเล่นดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะสู้กับอาร์เซนอลอย่างสนุกผมมองว่าวันเตรียมที่อาร์เซนอลทำได้เพียงแค่เบียดชนะหรือไม่ก็เสมอรู้ว่าลุ้นแชมป์นะครับแต่ประมาทไบรตันไม่ได้นะถ้าวันนี้ไบรตันชนะ ขึ้นมาแล้วก็เป็นเรื่องเลยนะครับ แล้วไอซิตี้เนี่ยก็ต้องบุกไปเยือนพาเลซนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันก็เป็นเรื่องอีก แล้วถ้าวันอาทิตย์เนี่ยแมนยูนะครับแพ้ลิเวอร์พูลอีกกลายเป็นว่าการลุ้นแชมป์เนี่ยค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงไปทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับจากโปรแกรมที่เหลือ ดังนั้นผมว่าวันนี้ความกดดันอาร์เซนอลมีสูงนะครับมีสูงจริงๆ ก็มองว่าไบรตันในบ้านนะครับมีโอกาสที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการไม่แพ้เป็นอย่างน้อย สรุป 7 คู่คู่แรกผมมองว่าพาเลซจะสู้ ซิตี้ได้ด้วยการแพ้ไม่ขาดรองลูกครึ่ง วิลล่าในบ้านจะถล่มเบรนท์ฟอร์ดนะครับเอเวอร์ตันเบียดชนะเบิร์นลี่ย์ ฟูแล่มคว่ำนิวคาสเซิลนะครับลูตันไม่แพ้เป็นอย่างน้อย วูฟจะพลาดท่าปราชัยต่อเวสต์แฮมแล้วก็ปิดท้ายด้วยไบรตันจะสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการเสมออาร์เซนอลครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆหนึ่งตัวนะครับถ้าเราต้องเลือก 1 ตัวนะ ผมมองว่าไบรตัน ผมต้องเชียร์ไบรตัน1ตัวแล้วนะครับแอสตันวิลล่าเอเวอร์ตันวันนี้ผมอยู่ 3 ตันลูตันด้วยสเต็ป4ไปเลย 4 ตันนะครับเอเวอร์ตันแอสตันลูตันไบรตันบอลเต็ง1คู่ ที่น่าจะสร้างเซอร์ไพรส์แล้วก็ เรียกเสียงเชียร์ให้กับแฟนบอลได้วันนี้ผมขอเลือกไปที่แอสตันวิลล่าเดิมพันสูงมากกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับยังไงก็ต้องชนะเบรนท์ฟอร์ดให้ได้สำหรับวันนี้ก็ขอทุกท่านนะครับให้โชคดีเฮงๆรวยๆแล้วกันเน้นไปที่วิลล่านะครับตัวเดียวบอลเต็งแล้วก็สเต็ป4เดี๋ยวใส่เอเวอร์ตันใส่ลูตันนะครับแล้วก็ไบรตันโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ